จากผืนน้ำและแผ่นดินที่อุดมด้วยทรัพยากรอันสมบูรณ์ สู่บทบาทของประเทศไทยในการเป็นครัวของโลก วันนี้ผลผลิตจากความตั้งใจของเกษตรกรไทย ได้หล่อเลี้ยงชีวิตมอบคืนกำลังให้กับผู้คนในอีกหลายๆภูมิภาค ส่งให้ประเทศไทยก้าวไปสู่การเป็นผู้ผลิตและส่งออกสินค้าเกษตรและอาหารรายใหญ่ของโลก แต่เส้นทางก็ไม่ได้ราบเรียบ ความท้าทายสำคัญอยู่ที่การก้าวข้ามอุปสรรคด้านมาตรฐานและกฎระเบียบจากประเทศคู่ค้า ทำให้สินค้าเกษตรและอาหารจากประเทศไทยยังไม่สามารถส่งออกได้ตามศักยภาพของกำลังการผลิต สิ่งสำคัญที่เราต้องพัฒนาให้เข้มแข็งเพื่อรับมือกับการกีดกันการนำเข้าด้านสุขอนามัยและสุขอนามัยพืชจากประเทศคู่ค้า ก็คือการสร้างมาตรฐานสินค้าเกษตรและกำหนดกฎระเบียบด้านความปลอดภัยของอาหาร ประเทศไทยได้มีการประกาศใช้พระราชบัญญัติมาตรฐานสินค้าเกษตร พอศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ในการควบคุม กำกับ และตรวจสอบสินค้าภายใต้ระบบมาตรฐาน เพื่อเป็นหลักประกันในการสร้างความเชื่อมั่นด้านความปลอดภัยของสินค้าเกษตรและอาหารของไทยต่อผู้บริโภคทั้งในและต่างประเทศ ความร่วมมือของหน่วยงานต่างๆ จากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้แก่ สำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติ หรือ มกอช สำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กรมวิชาการเกษตร กรมส่งเสริมการเกษตร กรมปศุสัตว์ กรมประมง กรมการข้าว และกรมหม่อนไหม เป็นการผนึกกำลังกันส่งเสริมการนำมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารไปใช้ตลอดห่วงโซ่อาหาร รวมถึงการควบคุมคุณภาพความปลอดภัย เพื่อยกระดับกระบวนการผลิตสู่มาตรฐานที่ครอบคลุมทั้งระบบ เครื่องหมายคิวที่ตัวสินค้าหรือบรรจุภัณฑ์ทั้งแบบบังคับและแบบทั่วไปนี้เอง จะเป็นสัญลักษณ์แสดงการรับรองมาตรฐานคุณภาพ ความปลอดภัยของสินค้าเกษตรให้กับผู้บริโภค พนักงานเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานทั้ง แปด ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะทำหน้าที่ในการควบคุม กำกับ ตรวจสอบสินค้าเกษตรภายใต้พรบมาตรฐานสินค้าเกษตร หมวด หก การควบคุม มาตรา สี่สิบสาม ในการปฏิบัติของพนักงานเจ้าหน้าที่ต้องมีการลงบันทึกตามแบบฟอร์ม มกส สิบแปด เพื่อให้รายละเอียดที่ชัดเจน พร้อมให้ความเห็นเสนอ มกอช หากตรวจพบการกระทำผิดกฎหมาย จะดำเนินการออกคำสั่งให้แก้ไขปรับปรุง ทำลาย หรือส่งสินค้ากลับคืนต่อไป มาตรา สี่สิบสาม วงเล็บหนึ่ง การปฏิบัติงานเริ่มจากการเข้าไปในสถานที่ทำการหรือห้องปฏิบัติการของผู้ประกอบการตรวจสอบมาตรฐานหรือสถานที่ทำการสถานที่เก็บสินค้าเกษตรหรือยานพาหนะของผู้ผลิตผู้ส่งออกหรือผู้นำเข้าสินค้าเกษตรซึ่งสามารถเข้าไปตรวจสอบได้ในเวลาระหว่างพระอาทิตย์ขึ้นถึงพระอาทิตย์ตกหรือระหว่างเวลาที่ทำการ มาตรา สี่สิบสาม วงเล็บสอง วงเล็บสาม แต่หากมีเหตุอันควรสงสัยว่ามีการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามก็สามารถเข้าไปตรวจสอบเครื่องมืออุปกรณ์หรือเอกสารที่เกี่ยวข้องตลอดจนความถูกต้องของมาตรฐานสินค้าเกษตรตามใบรับรองได้ในเวลาทำการของสถานที่นั้น นอกจากนี้ยังมีการสุ่มตัวอย่างสินค้าเกษตรทั้งจากผู้ประกอบการตรวจสอบมาตรฐานหรือผู้ผลิตผู้ส่งออกหรือผู้นำเข้าเพื่อนำมาตรวจสอบสามารถสั่งให้ชี้แจงให้ถ้อยคำหลักฐานหรือข้อมูลที่เกี่ยวข้องหรือแก้ไขความบกพร่องที่ตรวจพบได้ และสุดท้ายหากยังมีความบกพร่องหรือสงสัยว่ามีการกระทำความผิดตามพระราชบัญญัติหรือพิสูจน์ได้ว่ามีการใช้เครื่องหมายการรองรับที่เป็นเท็จก็สามารถยึดหรืออายัดสินค้าเกษตรเอกสารวัตถุเครื่องมือหรืออุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องได้ ทั้งนี้ในการปฏิบัติหน้าที่ของพนักงานเจ้าหน้าที่จะต้องยื่นหนังสือขอเข้าตรวจสินค้าในสถานที่นั้นทุกครั้ง กรณีที่ต้องเก็บหลักฐานเช่นภาพถ่ายใบรับรองมาตรฐานหรือการสัมภาษณ์ใดๆ ด้วยตระหนักว่าบุคลากรทุกชีวิตคือกลไกสำคัญในการควบคุมคุณภาพและความปลอดภัยของสินค้าเกษตร ดังนั้นจึงมีการอบรมเพื่อพัฒนาศักยภาพในการปฏิบัติงานได้อย่างถูกต้องบนพื้นฐานของความเป็นธรรมโปร่งใสตรวจสอบได้และเป็นไปในทิศทางเดียวกันภายใต้กฎหมายฉบับเดียวกันด้วย ความทุ่มเทของพนักงานเจ้าหน้าที่เหล่านี้ประกอบกับระบบการควบคุมมาตรฐานที่เข้มแข็งสามารถยกระดับสินค้าเกษตรของไทยให้เกิดความน่าเชื่อถือและผลักดันทุกภาคส่วนไปสู่ความสำเร็จที่เชื่อมโยงร่วมกัน การสร้างความเชื่อมั่นของผู้บริโภคต่อผู้ประกอบการทำให้วางใจได้ในความปลอดภัยในคุณภาพสินค้าเกษตรและอาหารของประเทศไทย เพื่อควบคุมมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารให้เป็นไปอย่างต่อเนื่อง มกอช จึงได้ดำเนินงานโครงการตรวจสอบเฝ้าระวังมาตรฐานสินค้าเกษตรโดยการสุ่มเก็บตัวอย่างสินค้าเพื่อตรวจสอบสารพิษตกค้างยาสัตว์ตกค้างรวมถึงการปนเปื้อนจุลินทรีย์ นอกจากนี้ยังมีโครงการสนับสนุนแผนปฏิบัติงานเฝ้าระวังและควบคุมมาตรฐานสินค้าเกษตรในระดับจังหวัด เพื่อผลักดันให้เกิดการทำงานแบบบูรณาการของทุกหน่วยงานภายใต้สังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อสร้างเครือข่ายมาตรฐานให้ครอบคลุมทั่วประเทศอีกด้วย การส่งออกสินค้าเกษตรและอาหารของไทยในวันนี้ นอกจากจะดำเนินไปสู่เป้าหมายควบคู่กัน ทั้งในด้านเศรษฐกิจ การสร้างความพึงพอใจให้กับประเทศคู่ค้า และการสร้างชื่อเสียง การเป็นประเทศผู้นำการส่งออกสินค้าอาหารและเกษตรแล้ว ยังสร้างความไว้วางใจในความปลอดภัยและคุณภาพสูงสุดอีกด้วย มาตรการอันเข้มแข็งเหล่านี้ จะเป็นเกราะป้องกันการกีดกันทางการค้า เสริมภาพลักษณ์ความเชื่อมั่น และเพิ่มศักยภาพการแข่งขันของสินค้าเกษตรไทย ให้สามารถครองความเป็นหนึ่งในตลาดโลกได้ ด้วยเสียงตอบรับจากผู้บริโภคทั่วโลก นำไปสู่การสร้างความมั่นคง และยั่งยืนของเกษตรกรไทย ซึ่งนับเป็นปลายทางความสำเร็จของประเทศนี้อย่างแท้จริง